ฟันธงถูกใจ แอดไลน์ @สิงห์สนามคอบอลโตจริง ร่วมทีมไปด้วยกัน แอดไลน์ @SINGSANAM ซูเปอร์บิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกคืนวันอาทิตย์นี้ยิ่งทวีดีกรีระอุดุเดือดเมื่อเชลซีมีคิวเฝ้ารังพบลิเวอร์พูลครับเมาริซิโอ โปเชตติโนกุนซือเชลซีไม่มีคริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกู เบอร์นัวบาเดียชิล เวสเล่ย์ โฟฟาน่า อาร์มันโด โบยา และมาคัส เบลติเนลลี่ที่เจ็บ ส่วนตัวหลักอยู่ครบทั้งรีซ เจมส์กัปตันทีม ติอาโก ซิลวา เอนโซ เฟร์นันเดซ ราฮีม สเตอร์ลิง มิคาโล มูดริก และนิโกลัส แจ็คสัน ด้านหงแดงของเจอเก้นคล็อปขาดแค่ติอาโก อัลกาตาร่า และสเตฟาน บายเซติส สองกองกลางที่ยังเจ็บส่วนที่เหลือไม่มีปัญหาอะไรแล้วในระบบ 4-3-3 เฟอร์จิล ฟานไดค์ที่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมคนใหม่ของสโมสร พร้อมนำทัพพร้อมแนวรับชุดเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โน อิบราฮิมาโกนาเต้ และแอนดรูโรเบอร์สันกองกลางใหม่อย่างอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กับโดมินิก โซบอสไลพร้อมลุยครับ เกมรุกแน่นอนว่าทางขวาโมซาลาที่เหลือก็ต้องแย่งกันระหว่างดาวิน นูนเยส เดียโก โซตา โคดี้ กัปโป และหลุยส์ ดิอาส แต่เชื่อว่า 2 รายแรกมีโอกาสดีสุดครับ ความน่าจะเป็นเกมนี้ถือเป็นบิ๊กเกมเชลซีปรับทัพสู่ยุคใหม่ ขณะที่หงแดงแกนหลักยังเป็นชุดเดิมครับ แต่เจอการสู้การไฟแลบแน่ โอกาสออกได้ 3 หน้าแต่ยังเชื่อว่าหงแดงลงตัวกว่า น่าจะบุกยันเสมอ หากตัวรุกคมๆโอกาสถึงชนะมีสูงวัดใจเชียร์หงแดง ฟันธงถูกใจ แอดไลน์ @สิงห์สนามคอบอลโตจริง ร่วมทีมไปด้วยกัน แอดไลน์ @SINGSANAM.